เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มีอยู่ทุกคนเช่นเคยค่ะ
ครับ
ช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ความคืบหน้าของ NBA เนี่ยจะค่อนข้างเยอะนิดนึงค่ะ
ใช่
พวกเราก็จะมารายงานให้ทุกคนฟังตลอดเลยนะคะ วันนี้ค่ะเรามาติดตามในส่วนของผู้เล่นกันบ้างค่ะ
ครับ
มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างคะ
ล่าสุดเนี่ยนะครับอย่างเซิร์ชอิบากาครับผู้เล่นของ Toronto Raptors เนี่ยครับเขาก็ได้มีการโพสต์วิดีโอครับเกี่ยวกับแหวนครับแหวน Oura Ring เนี่ยแหละครับที่พวกเขาเนี่ยจะต้องใส่อยู่ใน Disney World เนี่ยแหละครับทีนี้ครับหลายๆคนก็สงสัยเอ๊ะทีม Raptors เนี่ยไปถึงที่ดิสนีย์แล้วเหรอต้องบอกแบบนี้ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยในทีมของ Raptors เนี่ยนะครับพวกเขาเนี่ยรวมตัวแล้วก็เดินทางมาถึงที่ออร์แลนโดเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงวันที่ 1 กรกฎาคมแล้วครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยทางนักกีฬาส่วนมากเนี่ยก็จะอยู่ที่อเมริกาอยู่แล้วหากพวกเขาเนี่ยต้องเดินกลับไปที่แคนาดาเนี่ยก็จะต้องโดนกักตัวตรวจอีกและทีนี้พอจะเดินทางเข้าสู่อเมริกาอีกครั้งนึงเนี่ยเขาก็จะโดนกฎการกักตัวอีกครั้งนึงครับดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยง double quarantine เนี่ยนะครับพวกเขาจึงเลือกเดินทางมาที่ออร์แลนโดก่อนเลยครับแล้วก็ทำการซ้อมที่สนามของมหาวิทยาลัยฟลอริดา Gulf Coast เนี่ยนะครับที่สนามที่ชื่อว่า Alico Arena ครับสนามแห่งนี้เป็นสนามในร่มของพวกเขาเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าทางทีมของ Raptors เนี่ยตอนนี้พร้อมทั้งกายและก็ใจจริงๆครับ
เราไปต่อกันที่ Zion Williamson ค่ะตอนนี้เขาไม่ใช่
ครับ
teenage อีกแล้วนะคะ เพราะเขาเพิ่งอายุครบ 20 ปีเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมนี้เองค่ะ
ใช่ครับ
ก็ต้องขอ Happy Birthday ให้กับเจ้าตัวด้วยนะคะ แต่สิ่งที่คนให้ความสนใจมากกว่าวันเกิดเนี่ยก็คือรูปร่างใหม่ค่ะ ที่เทรนเนอร์ส่วนตัวของเขาเนี่ยได้ออกมาให้ข่าวว่า Zion นั้นเข้าซ้อมยิมตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลยนะคะ จนถึงบ่าย 2 มวลไขมันนั้นลดไปกว่า 11 กิโลกรัม พร้อมกับเพิ่มมวลกล้ามเนื้อกว่า 8 กิโลกรัมแทนค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ข่าวที่แอดมินเอเคยลงในเพจเนี่ยคือมวลกล้ามเนื้อแค่ 4-5 กิโลกรัมนะคะ แต่ล่าสุดเนี่ยที่เทรนเนอร์ออกมาบอกคือ 8 กิโลกรัมค่ะทุกคน
โอ
โอ้โห
้
และยังไม่พอค่ะเทรนเนอร์เนี่ยยังทิ้งท้ายไว้อีกด้วยค่ะแอดมินเอว่า Zion เนี่ยตอนนี้ไม่ใช่คนแล้วเขาคือมนุษย์เหล็ก ยิ่งทำให้พวกเราเนี่ยอยากดูการแข่งขันของ Zion มากขึ้นไปอีกเลยนะคะ
จริงครับ และไม่ใช่แค่ Zion Williamson นะครับที่เพิ่มมวลกล้ามเนื้อแล้วก็ทำร่างกายเนี่ยเพื่อนร่วม draft class ของเขาครับ draft อันดับ 2 อย่างจามอแรงเนี่ยเขาก็ไม่ยอมน้อยหน้าครับล่าสุดได้ข่าวว่าเพิ่มน้ำหนักแต่เป็นน้ำหนักที่เต็มไปด้วยมวลกล้ามเนื้อครับกว่า
โอ้โห
5 กิโลครับ คนนี้นี่ก็ไม่ยอมง่ายๆแน่นอนครับเพราะว่าเขาเนี่ยต้องมีเขามีหน้าที่ที่จะรักษาอันดับ 8 ของเขาไว้ให้ได้เนี่ยครับเรามาติดตามกันว่าตัวเขาเนี่ยจะสามารถทำได้ไหมแต่อันนี้ต้องบอกจริงนะครับว่าในนักบาสในยุคปัจจุบันเนี่ยอันนี้น่าชื่นชมจริงถ้าย้อนกลับไปในสมัยก่อนเนี่ยน้องๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ทันเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะครับพอปิดฤดูกาลเนี่ยนะครับแล้วเปิดฤดูกาลกลับมาเนี่ยโอ้โหนักกีฬาหลายๆคนเนี่ยบวม อืดเพราะว่ากินเพราะว่าเที่ยวพักผ่อนตลอดครับในช่วงที่ปิดฤดูกาลจะมีเพียงแค่ส่วนน้อยครับพวก top ของลีกเนี่ยพวกนี้จะรักษาร่างกายดีอยู่แล้วแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่นะครับปัจจุบันนี้ส่วนมากเลยครับตั้งแต่เด็กๆเข้ามาเลยครับเป็น
ค่ะ
rookie เนี่ยทุกคนเนี่ยใส่ใจกับการรักษาร่างกายรักษาพัฒนาร่างกายต่างๆเนี่ยสุขภาพอาหารการกินทุกอย่างของพวกเขาเนี่ยเขาเน้นมากๆฮะเพราะว่าเขารู้เลยว่าตัวของเขาเนี่ยมูลค่าต่างๆมันจะเพิ่มมากขึ้นถ้าเกิดเขารักษาไว้ดีๆเนี่ยยืดอายุการใช้งานไปยาวๆหารายได้เข้าเนี่ยอันนี้ถือว่าน่าชื่นชมนักบาสในยุคปัจจุบันจริงครับเรียกว่าเปิดฤดูกาลปุ๊บเนี่ยพร้อมลุยทันทีไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนนี่กว่าจะเข้าที่เข้าทางนะครับรอไปเป็นเดือนบางที2เดือนครับบางคนเนี่ยนะครับกว่าจะเข้าที่โอ้โหตอนแรกบวมๆเนี่ยผ่านไปสัก 2-3 เดือนเนี่ยโอเคเริ่มเข้าที่แล้วอันนี้เนี่ยนะครับที่บอกว่าน่าชื่นชมจริงฮะ
อย่างที่บอกนะคะวันนี้ค่ะเราจะเน้นกันเรื่องผู้เล่นล้วนๆค่ะเราไปต่อกันที่
ครับ
Washington Wizards ก็ได้ประกาศว่าผู้เล่นสตาร์ตัวหลักของทีมอย่างแบรดลีย์ บิลเนี่ยจะไม่เข้าร่วมทำการแข่งขันกับทีมนะคะสาเหตุที่แจ้งว่าไม่เข้าร่วมทำการแข่งขันในครั้งนี้ก็คือเขามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวไหล่ขวาค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอาการที่รบกวนการเล่นของเขามาตั้งแต่ช่วงมกราคมหลังจากที่ตัวแบรดลีย์ บิลและทีมแพทย์ของ Washington Wizards เนี่ยพยายามเต็มที่แล้วแต่ข้อสรุปสุดท้ายเนี่ยก็คือพักให้หายก่อนแล้วค่อยเตรียมลุยในฤดูกาลหน้าดีกว่าเพราะตอนนี้อาการเนี่ยยังไม่ต้องผ่าตัดรักษาค่ะแต่มามองย้อนดูนะคะนี่ขนาดมีอาการบาดเจ็บรบกวนมาตั้งแต่มกราคมนะเนี่ยโอ้โหพี่แกกด 40-50 แต้มเป็นว่าเล่นเลยนะคะค่าเฉลี่ยการทำแต้มในฤดูกาลนี้ค่ะ 30.5 แต้มต่อเกมเป็นที่ 2 ของลีกรองแค่ james ฮาร์เดนคนเดียวเลยค่ะเป็นแบบนี้นะคะดูแล้วเนี่ย Washington Wizards ไม่น่าไหวแน่ๆเลยค่ะใน
ไม่ไหวครับ
Disney World ไม่เป็นไรค่ะพวกเราชาวเอเชียค่ะในฤดูกาลนี้เราก็ให้กำลังใจรุยฮาชิมระกันต่อไปค่ะ
ใช่ครับ เราไปต่อกันที่ความไม่พอใจของนักกีฬาบางส่วนครับอย่างที่เราเคยรายงานก่อนหน้านี้เนี่ยว่าทาง NBA เนี่ยเขาจะอนุญาตให้นักกีฬาเนี่ยสามารถใส่ประโยคหรือคำสั้นๆครับบริเวณข้างหลังของตัวเองเนี่ยแหละครับเกี่ยวกับการรณรงค์ความไม่เท่าเทียมกันของสีผิวความไม่เท่าเทียมกันในสังคมรวมไปถึงความรุนแรงที่คนผิวสีเนี่ยโดนกระทำเนี่ยนะครับหลังจากที่ทาง NBA เนี่ยนะครับได้ตรวจสอบถึงคำต่างๆประโยคต่างๆที่ส่งเข้ามาให้ทาง NBA เนี่ยเขาอนุมัติเนี่ยนะครับล่าสุดก็มีออกมาบอกว่ามีทั้งหมดแค่29คำเท่านั้นและเมื่อมันออกมาเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับทางเจเรนบราวน์ครับของ Boston Celtics เนี่ยที่ปัจจุบันเนี่ยเขาสวมหมวก2ใบนะครับนอกจากเป็นนักกีฬาแล้วเนี่ยตอนนี้เขาเป็นหนึ่งในทีมรองประธานสมาพันธ์ผู้เล่นครับเขาก็ได้ออกมาแสดงความไม่พอใจครับแล้วก็อยากจะให้ทาง NBA เนี่ย มีทางเลือกที่เพิ่มมากขึ้นครับเพิ่มคำต่างๆเพิ่มประโยคต่างๆให้กับบรรดานักกีฬามากกว่านี้ครับอย่างที่บอกเนี่ยครับว่าทาง NBA เนี่ยเขากำหนดมา 29 คำและเขายังเพิ่มเติมให้อีกนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเป็นนักกีฬาต่างชาติเนี่ยที่ไม่ใช่อเมริกันเนี่ยและต้องการจะปรับเปลี่ยนคำพูดเหล่านี้เนี่ยเป็นภาษาของบ้านเขาเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับโดยใช้ภาษาอังกฤษนะครับตัวหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยแหละแต่ว่าเป็นภาษาของบ้านเขาอย่างเป็นภาษาสเปนภาษาฝรั่งเศสอะไรก็ตามแต่เนี่ยแต่ทางบรรดาผู้เล่นเนี่ยก็ยังรู้สึกว่า 29 19 คำเนี่ยมันน้อยไปฮะเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าทาง NBA เนี่ยเขาจะมีการเพิ่มหรือว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวจะมารายงานให้ฟังต่อเนื่องครับ
เราไปต่อกันที่ข่าวใหญ่ของวันนี้ค่ะ
ครับ
นั่นก็คือการประกาศร่วมทำการแข่งขันของเซนเตอร์สำรองอดีตดราฟต์อันดับหนึ่งชื่อดังอย่าง dwight Howard ค่ะ เจ้าตัวเนี่ยได้ตัดสินใจร่วมทำการแข่งขันในศึก Disney World กับ LA Lakers นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ยังลังเลค่ะ ว่าจะร่วมหรือว่าไม่เข้าร่วม เขายังบอกอีกว่าเขารู้สึกว่าทีมของพวกเขาเนี่ยมีโอกาสมากที่จะคว้าแชมป์ได้ และมากไปกว่านั้นเนี่ยเขาประกาศมอบเงินค่าเหนื่อยจากสัญญาที่เขาจะได้รับในช่วงทำการแข่งขันที่ Disney World ทั้งหมดเลยนะคะ ให้กับองค์กรที่ทำงานเกี่ยวกับการรณรงค์สนับสนุนความเท่าเทียมกันของคนผิวสีในสังคม ตามข่าวค่ะสื่อก็ได้ประเมินออกมาแล้วค่ะว่าเงินมูลค่าตรงนั้นเนี่ยกว่า 700,000 เหรียญเลยนะคะ หรือประมาณ 22 ล้านบาทค่ะ และการตัดสินใจของ Dwight Howard ในครั้งนี้นะคะ
ครับ
เรียกว่าได้ใจของเพื่อนๆร่วมทีม LA Lakers ไปเต็มๆเลยค่ะ รวมทั้งแฟนๆของ LA Lakers ด้วย พร้อมทั้งยังเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ และสัญญาถัดไปของตัวเองกับ LA Lakers ด้วยค่ะ และท้ายที่สุดค่ะ เขายังสามารถรักษาจุดยืนของตัวเขาเองค่ะ ในการรณรงค์ความเท่าเทียมกันของคนผิวสีในสังคมอเมริกาด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เรียกว่าเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดมากๆค่ะไหนๆเราพูดถึง LA Lakers แล้วค่ะ เราไปต่อกันที่อีกคนหนึ่งเลยค่ะ คนนี้ค่ะ เป็นคนที่ใครๆเนี่ยก็ให้ความสนใจค่ะนั่นก็คือ
จริงครับ
jr smith ที่ตัวเขาเนี่ยได้ออกมาพูดถึงการได้รับโอกาสในการกลับมาเล่นใน NBA อีกครั้งค่ะ ว่าตัวเขานั้นซาบซึ้งและก็จะตั้งใจเล่นให้กับทีมอย่างเต็มที่ให้สมกับโอกาสที่เขาได้รับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวเขากับทาง Cleveland Cavaliers ได้มีการคุยกันถึงบทบาทในทีมต่างๆค่ะ และสุดท้ายตั้งแต่ 20 พฤศจิกายน 2018 เขาก็ไม่ได้ลงทำการแข่งขันใดๆใน NBA ก่อนที่สุดท้าย Cleveland ก็ปล่อยตัวเขาทิ้งในช่วงกลางปีที่แล้วนะคะ แต่หากเอาแบบจริงๆ เป๊ะๆก็คือไม่ได้ลงทำการแข่งขันใน NBA เลยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2018 เขายังได้บอกอีกค่ะว่าตัวเขาเนี่ยผ่านช่วงเวลาแย่ๆมาหมดละ รวมถึงความซึมเศร้าความกดดันต่างๆ วันๆเนี่ยได้แต่เล่น NBA 2K นะคะ เกมชื่อดังค่ะ เล่นซะจนตอนนี้ไม่อยากจะเล่นอีกแล้วค่ะ คือเล่นจนเบื่อเลยค่ะ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็คิดว่าคงไม่มีโอกาสได้เล่นใน NBA อีกแล้ว จนกระทั่งมาตอนนี้นะคะ เขาไม่ได้โอกาสจาก LA Lakers ค่ะ ดังนั้นค่ะในศึก Disney World นี้ค่ะ เขาทุ่มสุดตัวแน่นอนค่ะ
เมื่อพูดถึง LA Lakers นะครับต้องขอพูดถึง LA Clippers บ้างครับ คนนี้ครับ Patrick Beverley ครับขวัญใจของแฟนบาสทีม LA Clippers นะครับแต่ไม่ใช่ขวัญใจของทีมตรงข้ามแน่นอนครับคนนี้ เขาก็ได้ออกมาพูดถึงการเตรียมตัวที่จะแข่งใน Disney World ไว้เนี่ยนะครับว่าตัวเขาเนี่ยไม่ว่าจะเจอกับทีมอะไรก็ตามเนี่ยในศึกที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับเขาก็จะคิดเสมอครับว่าเขากำลังจะแข่งกับ Golden State Warriors ที่มีเควินดูแรนต์ครับเป็นไงฮะโอ้โหและยังบอกต่ออีกนะครับว่าไม่ว่า point guard คนไหนครับที่เขาจะต้องประกบเนี่ยเขาก็คิดว่าเขากำลังประกบสเตฟเฟนเคอรีอยู่ครับรวมไปถึงไม่ว่าจะเป็น shooting guard คนไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่เขาได้รับหน้าที่ประกบเนี่ยเขาก็จะคิดเสมอว่านั่นคือ james ฮาร์เดนครับ <laughs> หรือจะได้รับมอบหมายให้ประกบตำแหน่ง 3 เนี่ยนะครับคำว่าตำแหน่ง 3 นี่ก็คือพวกตำแหน่ง small forward เนี่ยแหละครับเขาก็จะคิดเสมอว่าเขากำลังจะเจอกับ lebron James หรือไม่ก็เควินดูแรนต์ฮะ
โอ้โห
อันนี้นี่ต้องบอกว่าเหมือนจินตนาการให้ตัวเองอะกำลังเจอกับคนที่สุดยอดที่สุดเนี่ยมันก็เลยจะทำให้ตัวเขาเนี่ยนะครับเหมือนพร้อมตลอดเวลา
ค่ะ อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันพูดแล้วมันเหมือนง่ายนะครับแต่จริงๆมันทำยากจริงๆนะครับไอการที่จะต้องกระตุ้นตัวเองตลอดตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้ายหรือว่าจะนาทีไหนก็ตามเนี่ยที่ตัวเองได้ลงสนามเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆครับแต่ Patrick beverely เนี่ยทำได้จริงๆโอ้โหพี่แกคึกตลอดทั้งเกมจริงๆครับสนุกแน่นอนฮะ
ค่ะ สุดท้ายเรามาปิดกันที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะนั่นก็คือประเทศฟิลิปปินส์ค่ะซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่ประชากรในประเทศเขาเนี่ยคลั่งไคล้บาสเกตบอลมากอีกหนึ่งประเทศของโลกเลยค่ะล่าสุดก็ได้มีการวาดภาพและลงสีตำนานนักบาสที่จากโลกไปค่ะอย่างโคบีไบรอันซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงที่เขาเพิ่งเสียชีวิตก็เคยมีภาพพื้นสนามของโคบีไบรอันกับลูกสาวเจียนาไบรอันแต่ในวันนี้ค่ะเป็นอีกสนามหนึ่งในกรุงมะนิลานะคะเป็นภาพโคบีไบรอันเบอร์ 24 พร้อมกับปีกนางฟ้าและวงแหวนสวรรค์บนหัวพร้อมกับมีพื้นหลังเป็นเรื่องราวต่างๆในการเล่นกับ LA Lakers ถึง 20 ฤดูกาลกับการคว้าแชมป์ถึง 5 ครั้งโดยภาพนี้วาดโดยกลุ่มศิลปินเดียวกันค่ะที่ชื่อว่า Painted World พวกเขาใช้เวลากว่า 1 อาทิตย์ในการวาดและลงสีให้ภาพโคบี้เนี่ยออกมาเหมือนมีชีวิตได้แบบนี้เลยค่ะถือว่าสวยงามและก็มีความหมายมากๆเลยนะคะประเทศฟิลิปปินส์ค่ะก็เป็นอีกประเทศหนึ่งค่ะที่คลั่งไคล้โคบี้ไบรอันมากๆเลยค่ะและทั้งหมดนี้นะคะคืออัปเดตของ
จริงครับ จริงครับ
NBA จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะกดไลค์กด
ครับ
subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับ NBA ค่ะที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ